นี้เราอยู่ที่เกมขโมย Italian Brainrot กันนะครับ
วันนี้เราขโมยอย่างเดียวขโมยล้วนๆไปกันเลยครับเมื่อกี้บ้านพี่นายใช่ไหม
ใช่
ไหนไปดูก่อนดีกว่า
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจังหวะดี จังหวะดี
เชฟคำบลาเชฟคำบลา
เชฟคามาลาเฮ้ยทาง
Chef Krabacadabra.
ไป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 
สะดวก
ไปไปทุกคนเข้าไปได้หนึ่งตัวแล้ว
ทางสะดวกครับ
อ้าวได้แล้วตัวนี้ครับ อ้าว
เฮ้ยยังไม่ปิดอีกอ่ะ อุ้ยสงสารเขาว่า
เขา
เอา
แต่ว่าตัวเขาไม่ค่อยมีตัวโหดไง
รอ เราเราอย่างนี้ไหมเราขโมยของเขามาแล้วเราก็เอาของเขาของเราอ่ะไปให้เขาใช่ไหม
โอ้โหป้าป้าหนูเห็นต่อหน้าต่อตาจะมีคนละเล่ตามล่ะ
โอ้ โหตอนละเลี้ยวตอนละล่าตอนละเลี้ยวตอนละล่านี่มันแบบโหดไหมเป็นตัวอะไร
โหดสุดๆ
โอ้แสดงว่าบ้านหลังนี้เทพมาก
นี่
ใช่ไหม
ป้าดูเงิน
ดูมันทำได้เท่าไหร่
หนึ่งล้านหนึ่งล้าน
น้องนายเงินเป็นล้าน
อุ้ย
แต่ละตัว
โอ้
เฮ้ยเขาขโมยของเรา เฮ้ย
เฮ้ยมีคนขโมยดิโอ้
เฮ้ยขโมยของเราโอ้โห
เดี๋ยวเรามาซื้อชิมแปน
เดี๋ยวนะบ้านเราล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอเขาขโมยได้ไงอ่ะ
อ๋อไม่ใช่บ้านเรา
เออไม่ใช่บ้านเราตกใจหมดเลย
Ballerina Cappuccina.
นี่บ้านนี่คือบ้านหนูนะครับนี่
อันนี้ซื้อหรือยังครับบาเลริน่าคาปูคาปูชิน่านี่ซื้อยัง
ซื้อแล้วครับ Legendary
อ่าซื้ออ่าขอเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูในบ้านหน่อยครับ
นี่ครับ นี่เรามาทัวร์กัน
อ่ามาทัวร์บ้านที่มีอะไรบ้าง
นี่คือตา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 ฮู
ทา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 สาหูเหรอ
ใช่ครับ
ระดับแรโอเคเอาตัวนั้นไปไหนละขายเหรอ
อยากขาย
ขอดูหน่อยขอดูก่อน
เอา
เชฟคาบาลา
เชฟกัมบาลา
เชฟคาบาลาคาดาบาลาโอ้โห ระดับอะไรเนี่ย Legendary
ใช่เฮ้ย
ทำเงินได้พันสอง
นี่ใคร
ใครอ่ะคุ้นๆหน้าคุ้นๆ
โอ้ยแล้วเขาเข้ามาได้ไงอ่ะ ทุกคน
วางกับดักแล้วทำไมคุณมีกับดักเฮ้ยทำไมทำไมมีกับดักคุณเขาติดกับดัก
สองหนึ่งดีเขาดีดีมากดีมากเออเขาดีมาก
คุณเขา
คุณเขาช่วยเรานะครับนี่ คุณเขาเป็นคน
Burbaloni
เมื่อกี้ใครติดกับ
ช่วยเรา เรานะครับ
เราติดกับ
และทีนี้เรามีขุนเขาอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงบ้านขนาดนั้นนะครับ
ใช่หรือเปล่าขุนเขาเป็นห่วง คือไม่ต้องห่วงหรือว่าต้องห่วงกว่าเดิมมีขุนเขา
ว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่า
นี่ไงขุนเขา
เฮ้ยขุนบ้านตัวเองขุน
บ้านตัวเองไม่ล็อกขุน
พี่นายไม่ช่วยหนูเลย
โอ้ยติดกับคุณติดกับคุณไปล็อกบ้านเร็ว
เขาไปล็อกบ้านเร็ว
โอ้ยคุณโดนขโมยบ้านโดนขโมย
เออ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
ตีแล้วตีแล้วเขาตีแล้ว วุ่นวายนะครับตอนนี้นะครับวุ่นวายจริงๆ
ยังทัวร์บ้านไม่เสร็จเลยน้องนายเมื่อกี้เอาเอาขโมยก่อนเฮ้ยเขาล็อก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Futera.
เอ้ย
Tralalelo tralala.
เออ
บาดินาตาดอลฟินิตา
บานานิตาดอลฟินิตาระดับอะไร
ระดับ epic
epic อืม
ปึ้มปึ้มปะตาปิง
บึ้มบึ้มปัตตพิมก็ epic นะทำเงินได้หนึ่งร้อย
อันนี้ epic นะครับ
epic เหมือนกันครับแต่ว่า
สองร้อยสิบเก้า
บรูบรูบริกอสซิกอสบอมบิกอสหุ้ยตัวอะไรอะ
บลูมบลูม
ทำเงินได้สองร้อยสิบเก้า
บลูม the big good the big good the big good
เหรอชื่อมันนะนะ
บอะไรกันเนี่ย
เบอร์บาโลนีโลลีโลลีอ่าระดับ
โรลีโรลี เอฟคามาลาตัวนี้อันนี้คือ legendary นะครับ
Legendary
นี่ก็ legendary อันนี้
อืม
mythic
โอ้โห ตัวนี้ทำเงินได้สองพันที่เราไปขโมยมาบ้างเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่สองพันนะครับดูดีๆ
เออนั่นดิมันขึ้นเร็วมากเลยทุกคน
นี่ครับไม่ใช่สองพันนะครับ
ไม่ใช่สองพันเนาะเออมันเขียนหัวไปสองพันนะแต่ว่ามันสร้างทำเงินได้เยอะมากเลย
นี่ อันนี้ทำเงินได้สองพัน
โอ
นี่นะครับสองพัน้
บาเลริน่า
คาปูชิน่า นี่ legendary นะครับ
อ่ะไปขโมยกันต่อดีกว่าครับทุกคน
มี
บ้านหลังไหนที่เปิดประตูทิ้งไว้
ให้เรา ไปขโมย
เดี๋ยวบ้าน
ไม่มี
บ้าน บ้านของเขาอะ บ้านของเขาอยู่ไหน
บ้านเขา
คุณเขานี่ไง
มี บ้านเกเกกับไมล่าแมนไป
อยู่บ้านไหมเนี่ย
โอ้
เฮ้ยตีตีเราทำไม
มีการตีโอ้โหเกือบจะเข้าบ้านตัวเองแล้ว
พวกเดียวกัน
มาแล้วเอาตัวหนึ่งเร็ว
เอาตัวไหนดี
นี่เอาหนึ่งไหม
คุณเอาตัวไหนคุณจ้องตัวใหญ่อะคุณจ้องตัวคุณจ้องตัวแพงด้วย
โอ้ยเออไป
ไปเฝ้าน้องเลยดิเดี๋ยวน้องโดนตีระหว่างทาง
เออไปไป
นี่คือการบริจาคนะครับอ่าคุณเขามีตัวแล้วมีตัวเทพๆแล้ว
เพราะ
Glorbo fruttodrillo.
เราจะ
ไอ้ตัวนี้ต้อง
ตึงตึง
Glorbo
เต้นโชว์ครับทุกคนเต้นโชว์เลย
โอ้โหน้องนายมีเงินห้าสิบสามล้านเลยเหรอ
เต้นโชว์ดีใจไงครับดีใจดีใจเต้นโชว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบ้านเปิด
เฮ้ย mythic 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 ทุกคน mythic มาก
ไหนนี่เหรอ ตัวนี้เหรอ ซื้อซื้อ
เออเอาเขาจะเอาคอยจะเอา
ตีตีเออโอ้โห อันนี้เป็นของเราปะเนี่ย เฮ้ยคุณคุ้มกันด้วยคุณ คุณคุ้มกันด้วย
คุ้มกันเขา
คุณคุ้มกันหน่อย
โดนระเบิดเกม
เฮ้ยไปแล้วอะ ไหนอันนี้เราได้ปะเนี่ยมาบ้านเราป่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาไปบ้านไหน เฮ้ยไปบ้านเราไปบ้านเรา
มาเราอยู่
ไปบ้านเรา โอ้โหใครมาตีเราคุณคุ้มกันด้วยคุณ คุณคุ้มกันด้วยจะไปอีกแล้วจะไปอีกแล้ว
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
Orangutini ananassini.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าไม่นะ
เฮ้ย อันนี้บ้านใครบ้านเขาเหรอ
Orangutini
ไม่
โอ้ my god อือหือ
ไม่เป็นไรลูกเขาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเอาหนูหนูเราจะขโมยคืนนะครับ
เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวแบบหาจังหวะใช่ไหม
ใช่ครับ เฮ้
เฮ้ยเปิดแล้วบ้านเปิดแล้ว เออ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 
ย ภูเขาเร็วภูเขาขโมย
คุณเขา
ขโมยให้หนังใจเลย
เฮ้ย
เอา
ใครตีอ่ะ
คุณ
คุณมาตีเราเองทำไม
จะเอา
จะเอาอะไร
นี่แน่เออ
โอ้โหอะไรเนี่ยคุณ
อืม มันมีตั้งสองตัวตัวนั้นน่ะ
โอ้โหไม่ได้กันสักคนเลยเห็นไหมล่ะ
อี
โอ้โหคุณเนี่ย จะมาขโมยกันเองซะละ
ไม่เป็นไรรอบรอรอรอบอื่นเอ้ยไม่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  มีคนเมื่อกี้หนูเห็นว่ามีคนนะครับขโมยบอมินีกูชินี่กันนะครับนี่ตัวนี้เนี่ย
ของ
เนี่ยตัวนี้อ่ะจะมีคนขโมยกันเนี่ย โอ้โห นี่ ทำไมเซฟนี้นี่มันชุลมุนจังนะครับ ชุลมุนกว่ากว่าที่เขาเคยเล่นอีกนะครับ เฮ้ยเรามาดูคนนี้ดีกว่าว่า
เฮ้ยบ้านเปิดอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยล็อกทัน
เอา อืม
อืมบ้านคนนี้ล่ะบ้านคนนี้เป็นไง
อืม
เนี่ยอย่าเผลอนะ
ให้มาดู ให้มาดู
อย่าเผลอนะของเขา
เฮ้ยฟิงโกกาเมลัน ทุกคน
ฟิงโกคาเมโลฟิงโกคาเมโลคุณเขาคุ้มกันคุณเขาคุ้มกันด้วย คุณเขาคุ้มกันด้วย ฟิงโกคาเมโลฟิงโกคาเมโลเอ้ยเออ
เอ้ย
เออเออเออเอาโอ้โหแย่งกันแย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่โอ้โห
อืม อืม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 
จะได้ไหมครับ
อืมอืม
ดูนะน้องนายจะได้เปล่า
อืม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 
ฟิโกคาเมโลเอ้ยอะไรอ่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โหแย่งกันอือสุดยอดมากเลยครับ
ใครบ้า
ใครจะได้ไปใครจะได้ไป ไหนตรงไปทางบ้านเราป่ะไม่ใช่ยัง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 
โอ้ย เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห ไม่ทัน
ไม่มีผู้ใจดีให้เราเลย
เกมนี้ไม่มีคนใจดีหรอกน้องนาย
อืมมีแต่ผู้ใจร้าย
เกมนี้เขาต้องแย่งชิงกันเพื่อความเป็นหนึ่ง
ฮ่า ทำไม ทำไมมีแต่คนขโมยของหนูนี่นา
ไม่ทันอีกแล้ว
บ้านไม่เห็นโหดเลย
ไม่โหดไม่โหดธรรมดาสู้บ้านฉลามไม่ได้ บ้านฉลามโหดกว่า
อืมมาดมดมตะมองอะไร
มาทำไมนี่มาทำไมผมขาวนี่มาทำไมฮะมาทำอะไรแถวนี้
มาทำแมวอะไร ผมจะซื้อ อะไรดีนะครับทุกคน
ยังไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจออกมาเลยครับตอนนี้
อันนี้มาดมดมตะมองอะไรเนี่ย
ตัวนี้อ่ะตัวนี้ล่ะ
คอนเทนต์เราคือจะขโมยนะครับ
อ๋อเราต้องไปหาก่อนนะเฮ้ยบ้านใครเปิดบ้านใครเปิด
ว้าวเชฟคัมบาลา
ขุน คุณเข้าไปถูกขังในบ้านอีกแล้วคุณ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนขังนะครับทุกคน
ไหนคุณออกมาได้ยัง
เล่นโชว์เขาเล่นโชว์
แล้วก็คือบ้านหนู
อ๋อบ้านของเขาผมเมื่อกี้
อืม
โอ้โหป๊าป๊าดูไม่ดูไม่ทันเฮ้ยฟิโกคาเมโลฟิโกคาเมโลขวดน้องนายทำไมไม่เอาตัวนู้น
โอ้ เอ้าเข้าเกม
เอา ไปครับตอนนี้เราไปดูบ้านคนอื่นก่อนนะอะไรอ่ะอะไรร่วงอยู่ตรงพื้นนะครับป๊าป๊าเห็นนะเมื่อกี้อ่ะ ไม่มีใครลืมล็อกบ้านเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
เราไปเราต้องไปดูนะครับว่า
ขุนเขานี่บ้านขุนเขาข
สองสอุงชั้น
นเขามีบ้านสองชั้นแล้วเหรอ โอ้โห
โอ้โห
มีชั้นบนด้วย
สิบห้า สิบห้า
พี่นายเป็นคนขโมยบ้านหนู
ขุนเขาบ้านของเขาไม่ได้ล็อก
บ้านหนูเอ้
เฮ้ยเรียกคาบาลา
ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้จับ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 
เฮ้ย แค้นมาก
ขโมยเหรอ
Boneca
แค้น
ขโมยเหรอ
Ambalabu.
สุดๆมันเป็นเงินหนู
ขโมยเหรอเออ เออ
อ้า ไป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 ไอ้โดนพึ่งต่อยด้วย อ้า จะเพื่อบ้านไหมเนี่ย ไอ้ บาชบาชบาชไอ้ลืมด้วย
หมดแล้ว
อ้า
บ้านก็ลืมล็อก เกือบตาย โอ้โห
อุ้ยชิมแปนซี่นี่ปะนั่นนี่
วุ่นวายมาก จะได้ไหมล่ะนี่เอาจับ
Chimpanzini bananini.
ตีกันเอง คุณเขาก็จะเอาเหรอ
Chimpanzini bananini.
เฮ้ยคุณเขาคุณเขาแย่งเราซื้ออ่ะ โอ้โห จะตีกันตีกันเองแล้วไปบ้านคุณเขาแล้ว
เอ้า
เอาให้น้องไปให้น้องไปแต่ว่ามันจะถึงบ้านของเขาไหมล่ะน่ะ
ให้น้องไป ถึง
ถึงแล้วเฮ้ยมีคนเอาไปหรือเปล่า
โอ้ยต่อหน้าต่อตาเล
เฮ้ยฟิโก้คาเมโล
ย เรามาเต้นกันนะครับ
เอาเมื่อกี้มันขโมยแล้วหายไปไหนอ่ะ
โอ้โอ้
ฮะน้องนาย
ไม่มาอยู่ในบ้านของเขา
มันมันอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านใคร
อยู่ในบ้านเขา
เอ้าเหรอ
เอ้าของเขา
เขาไม่ล็อกบ้านอย่างเงี้ย เอาเอาแล้ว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 
Chimpanzini bananini.
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้า
เฮ้ยตามมาทันน่ะ
ขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณมากเลยขอบคุณขอบคุณที่สุด แต่ตอนนี้
อีกนิดเดียวครับแหมเกือบได้ชิมแปซินี่บานาเนนี่ของคุณเขาแล้ว
ขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณขอบคุณ
อืมไม่ต้องมาขอบคุณเลย อ้าวไม่เสียร้อยแค่ไหน
อ่ะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันดูดีกว่าน้องนายว่ามีตัวไหนบ้าง
ใช่ครับ ได้เวลา
อ่ะช้อปปิ้งหน่อยช้อปปิ้งหน่อยครับ
ช้อปปิ้งแล้ว
เลย
มีตัวไหนบ้างที่มันน่าสนใจ อันนี้ไหมปืมปืมปะเดปิมเอาไหม
ไม่ไม่น่าสนใจ
ยังไม่น่าสนใจอีกเหรอ
น่าสนใจไอตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวที่วิ่งอยู่เนี่ยเนี่ยน่าสนใจไอตัวนี้เนี่ย
สิบห้าเซียนเนี่ย ตัวน่าสนใจคือตรงนี้ แต่ที่สำคัญก็คือ
ไม่ได้ล็อกบ้าน
เราจะโดนล็อกบ้านไหม
ไอ้คุณเขา
บาบาบาบุชบาบุชโอป้าบาบุชบาบุชบาบุชฮัลโหลบาบุชตายแล้วบาบุชตาย นี่ครับทุกคน
ดิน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 ว้าวทำไม
เฮ้ย คุณเขาคุณเขา
ทำไม
บ้านเขาบ้านเขาลืมล็อกมันโอ้ย
ทำไม
Chimpanzini bananini.
อะไร
มาดินมาดินมา
ไอ้มาดินมา
มาดิน
O din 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 dun.
ไอ้ ดินไอ้ไม่มีใครดูด้วยว้าว
O din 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 dun.
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นคือขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
มาดินดินดินดุนเฮ้ยมันไปไหนอ่ะโอ้ยเงินไม่พอคุณมาสิบห้าล้าน
อะไร เอ้
โอ้ยไม่ได้
ย เอ้ยมัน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 
มิมี่
ตกใจ
เอ้ย
โอ้โห มาดินดินดินดุนอุดินดินดินดุน มันไปอยู่บ้านใครอ่ะ อุดินดินดินดุน โอ้โหน่าเสียดายมากสิบห้าล้าน
ดิน ดิน
เอ้าแต่ว่ามันจะมี
ดิน
คนครับ
ดินดิน
เออ
ทำไมของเราไม่หายเลยหรือว่าของเรามันไม่เยอะหรอ
บ้านที่รอรออยู่คือบ้านหนู
มีมัน
อ่าสิบห้าล้านแล้วโอ้โหพอดีพอดีสิบห้าจุดหนึ่ง สิบห้าจุดหนึ่งล้าน
สิบห้าล้านแล้วเหรอ
ครับสิบห้าจุดหนึ่ง
สิบห้าล้าน
ดิน
ล้าน
ดิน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 
อูดินดินดินดุนเมื่อกี้ก็สิบห้าล้านนะน้องนายเลยซื้อไม่ได้
อีกสี่สิบสามวิอีกสี่สิบสาม
อีกสี่สิบกว่าวิครับทุกคนสามสิบกว่าวิ
อีกสามสิบ
จะมีตัวอะไรออกมา
สี่
ต้องรออีกหนึ่ง
มันจะมีคนด้อมด้อมมองมองอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ
Trulimero trulicina.
ซึ่งเขาอยู่ตรงนี้บ้านเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้เวลา
โอ้โหเขาอยู่ใกล้ด้วย
เวลาเขาซื้ออ่ะมันก็จะ
เฮ้ยพึ่ง เอาปล่อยพึ่งมาใส่เรา ยังมีเวลาสิบแปดวิโอ้โหใส่กันยับเลยครับทุกคนทุกคนเตรียมที่จะมาแย่งซื้อกันนะดูดิอีกสิบวิโอ้โหใส่กันยับ
น้องนายไปไม่ต้องมาสนใจแล้ว
เรามาดูดีกว่าว่า
ห้าสี่สามเอาโดนพึ่งอีกเอาตายตายตายทันเขาไหมเนี่ย
มันจะมาแล้ว
ทันเขาไหมเนี่ยทัน
มันจะมาแล้วมาแล้วชิมปาซีชิมปาซีนี่มาแล้ว
เฮ้ยอันนี้หรือเปล่านี้หรือเปล่าบอมบาดิโดคอกคาดิโล
โอ้ ย
Bombardiro crocodilo.
ตัวนี้แหละที่ต้องการตัว
จะได้ไหมจะได้ไหมอุ้ย
เอาคุณเอาเอามันเอามันอ้าว
คุณคุณ อุ้ยคนนี้ได้ตลอดเลยอ่ะ
อ่าชิมปาซีนี่ก็มีไม่เอาอ่ะ
เขาไม่แบ่ง
โอ้สิ
โอ้เข้าเกือบจะเข้าบ้านแล้ว
เยอะ
เราต้องรอใกล้ๆบ้านเราก่อนแล้วแล้วแล้วเราค่อยซื้อนะครับ
อ๋อ
เฮ้ยคุณน่ะดูบ้านตัวเองบ้างหน่อย
คุณบ้านไม่ล็อก
Chimpanzini bananini.
อ่ะน่าจะได้แล้วแหละไม่น่าจะมีใครแย่งหรอก
ก็มาขโมย
ใกล้บ้านเราอยู่นี้
ไปไปขโมยกันดีกว่าไป
มาดูบ้านหนูสิ
บ้านของเขามีอะไรน่าขโมยบ้าง
ไปดู เขาจะเขาจะฉันพี่รู้นะว่าคุณจะทำอะไรพี่เลนพี่เลน
หนูไม่ได้แกล้ง
มันดูทำไมทำไมยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเชฟคาเมล่าสีฟ้าเหรอยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เฮ้ย
หนูจิ
เรามาดูดีกว่าว่าเชฟคาเมล่าของคนนี้มันทำเงินได้เท่าไหร่ อู้เก้าร้อย
ไหน คนไหนนี่เหรอ
นี่เหมือนเก้าร้อย
นี่เหรอตัวสีฟ้านี่เหรอ
ใช่แต่ว่าสีแดงมันโหดกว่าของที่หนูให้
ในเชฟคาบาลาฟ้าทำไมไม่เห็นอ่ะ
นี่
ปูใช่ไหมอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปูสีฟ้าเก้าร้อย
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเก้าร้อย
เฮ้ยแม่คนนี้ไม่เหรอ
เฮ้ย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 อุดินดินดินดุนอุดินดินดินดุนอุดินดิน
หนูจะเอาหนูจะเอาตลอด
เอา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 ตี
เอา
ตีโอ้ย โอ้โหใครได้ไปอ่ะ
วัตตะ
มันไม่มีมาหลายตัวนึง
โอ้โห
วัตตะ
อ๋อหรือเจ้าของเข้ามา
มามา
เจ้าของเข้ามาตีคืนเหรอเมื่อกี้เหรอ
มามา มามา มามามา
อี
มามามา มามา
เฮ้ย
ไปครับเดี๋ยวเราไปเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วนี่เจ้าของบ้านมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว
Tralalelo tralala.
เงี้ยว โอ้โหทุกคนครับแบบนี้ขโมยกันยับใส่กันยับเลยนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆชอบนะครับก็ลองไปเล่นกันได้ที่แมปนี้นะ
แต่หนูร้อง
ใช่
Steal the Brainrot นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีเกมเมอร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
ได้ บ๊ายบาย